ยังเป็นข้อถกเถียงกันอย่างมากนะคะ กรณีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้กับแพทย์ด่านหน้าค่ะ ความเห็นที่ออกมาโดยบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขดูเหมือนจะเห็นต่างนะคะ กลุ่มที่เห็นว่าควรจะฉีด เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะด่านหน้าก็ควรที่จะได้รับการปกป้อง และอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง แต่ด้านหนึ่งบุคลากรอีกกลุ่มก็มองว่าวัคซีนเข็มที่ 3 ควรที่จะฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงก่อนค่ะ
ข้อความชี้แจงของนายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ระบุเนื้อหาขออภัยต่อการสื่อสารในประเด็นไม่เห็นด้วย ที่จะให้บุคลากรการแพทย์ด่านหน้ารับวัคซีนเข็มที่ 3 เพื่อกระตุ้นภูมิให้รับมือการระบาดของโควิด -19 ยืนยันในข้อความว่าไม่มีเจตนาดูแคลนใครและสื่อสารใหม่อีกครั้งขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่2ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นที่1ประเด็นสำคัญที่สื่อสารในช่วงท้ายย้ำถึงระยะเวลาการส่งมอบวัคซีนที่ไม่น่าจะมาในเร็ววัน นี่คือข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชี้แจงเนื้อหาการสื่อสารเมื่อวานนี้ เมื่อนายแพทย์นิธิเลือกใช้คำว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกในข้อความที่กล่าวแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยการให้วัคซีนเข็มที่ 3 แก่บุคลากรทางการแพทย์ ในช่วงเวลาที่ประชาชนไม่น้อยยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปรากฏความคิดเห็นในลักษณะนี้เมื่อเอกสารอย่างไม่เป็นทางการบันทึกการประชุมเชิงวิชาการการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ที่ปรากฏเมื่อสุดสัปดาห์ มีบางความคิดเห็นที่ระบุว่าควรจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับจากสหรัฐอเมริกาให้ประชาชนในกลุ่มเสี่ยงก่อนเป็นลำดับแรก
ถึงคนสูงอายุนะฮะ
และมีความคิดเห็นของศาสตราจารย์นายแพทย์อมรลีลารัศมี
โรคที่ว่า ยังตั้งแต่เล็ก เนื่องจากเรายังมีประชากรที่ยังได้วัคซีนได้ไม่ครบอยู่เลยยังขาดเยอะนะ
นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย มองว่าบุคลากรทางการแพทย์
นั้นก็เป็น กลุ่มแรกๆที่ขึ้นมาเหมือนกัน
ได้รับวัคซีนในลำดับต้นมาตั้งแต่แรกแต่ยังมีประชาชนกลุ่มใหญ่ที่ยังเผชิญความเสี่ยงและยังรอวัคซีนเข็มแรกรวมถึงระยะเวลาที่แพทย์กลุ่มนี้ได้รับวัคซีน2เข็มแรก หากไม่ทิ้งระยะเวลาห่างจากเข็มที่3อย่างเหมาะสม อาจไม่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันมากอย่างที่คาดหวังไว้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แสดงความคิดเห็นต่อแนวคิดฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้แพทย์ เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมลดโอกาสการติดเชื้อของบุคลากรการแพทย์พร้อมทิ้งท้ายวัคซีนเข็มต่อไปไม่ควรเป็นซิโนแวค สถานการณ์ผู้ติดเชื้อที่ยังเพิ่มสูงคือหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลให้กลุ่มแพทย์บางกลุ่มเคลื่อนไหวเรียกร้องการฉีดวัคซีนเข็มที่3เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สามารถรับมือเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้ เพื่อลดโอกาสติดเชื้อที่จะทำให้ต้องเสียทรัพยากรบุคคลไปกับการพักรักษาตัวหรือแม้แต่การกักตัวเพื่อสังเกตอาการ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ชี้แจงว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้ามีความรุนแรงและรวดเร็วคาดการณ์ว่าจะเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อเป็น2เท่าภายใน2สัปดาห์ และภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันอาจพบผู้ติดเชื้อถึงหลักหมื่นคน
ในส่วนของแพทยสมาคมก็ได้มีความเป็นห่วงด้วยนะคะ มีการประเมินคร่าวๆว่าเราพบสายพันธุ์เดลต้าเริ่มประมาณมิถุนายน มีผู้เชี่ยวชาญของอเมริกาเนี่ยนะคะรายงานว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยมีความสามารถในการแพร่กระจายได้เร็วค่ะ มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อ 2 เท่า หรือเขาเรียกว่า doubling time เนี่ยนะคะภายใน 2 สัปดาห์ นั้นคร่าวๆ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขพันขึ้นเป็น 2,000 2,000 เป็น 4,000 ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา คาดการไปในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะยังขึ้นได้ถึง 10,000
กลุ่มที่ใช้ชื่อว่าหมอไม่ทนและภาคีบุคลากรสาธารณสุขนำรายชื่อประชาชนที่ร่วมรณรงค์ผ่านช่องทางออนไลน์กว่า 200,000 รายชื่อยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรพรรคการเมืองรวมถึงทำเนียบรัฐบาล เรียกร้องให้เร่งนำเข้าวัคซีนชนิด mRNA ฉีดให้คนไทยเป็นวัคซีนหลักโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย วัคซีนโควิด -19 ชนิดนี้หมายถึงวัคซีนชนิดสารพันธุกรรมได้แก่วัคซีน DNA หรือ mRNA ซึ่งตามข้อมูลล่าสุดสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากขณะนี้มี2ชนิดคือไฟเซอร์และโมเดอร์นา